ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเปรียบเทียบนะคะ การใช้งานระหว่างระบบ Android กับระบบ iOS นะคะ ข้อดีข้อเสียมียังไงนะคะ เริ่มที่ระบบ iOS ก่อนนะคะ ระบบ iOS นะคะ ข้อดีก็มีแอปพลิเคชันหลากหลายนะคะ มีบริการ App Store มีโปรแกรม iTunes นะคะ สนับสนุนการจัดอุปกรณ์ที่แบบรวดเร็วแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะคือผู้ใช้งานไม่สามารถออกแบบปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ตามความต้องการนะคะ แล้วก็ไม่สามารถทำงานได้ทีเดียวพร้อม ๆ กันนะคะ ตัวอย่างเช่นเราไม่สามารถฟังเพลงพร้อมกับเปิดเว็บเบราว์เซอร์เพื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ส่วนระบบ Android นะคะ ข้อดีของระบบ Android คือเป็นมาตรฐานทำให้เกิดความหลากหลาย และก็มีแอปพลิเคชันให้เลือกมากมายนะคะ แต่ข้อเสียคือจะไม่คล่องตัวเท่าระบบ iOS นะคะ แล้วก็ เป็นระบบเปิดนะคะทำให้มีอุปกรณ์ที่ใช้หลากหลายยี่ห้อหลายขนาดทำให้ แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ต้องพัฒนาออกมานะคะเพื่อสามารถใช้งานได้เฉพาะรุ่นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เนื่องจากเกิดปัญหาเรื่องของความกว้างของหน้าจอด้วยนะคะทำให้เป็นปัญหาระหว่าง Android นะคะ ค่ะดิฉันก็ขอจบการเปรียบเทียบระหว่าง iOS กับระบบ Android เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ